การณ์วิกฤตในเมียนมายังน่าเป็นห่วงอย่างมากนะคะ ถึงแม้ว่าการปราบปรามผู้ชุมนุมตามท้องถนนจะดูเหมือนลดลง แต่ว่าอีกด้านหนึ่งการบังคับให้สูญหาย การจับกลุ่มประชาชนในบ้านพักยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีคำเตือนออกมาแล้วจากข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ว่าสถานการณ์ในเมียนมาอาจจะบานปลาย กลายเป็นซีเรียแบบเต็มรูปแบบ คำพูดแบบนี้มีความหมายอย่างไร ติดตามจากรายงานของคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ผู้ประท้วงเมียนมายกเลิกเทศกาลตัดจานหรือสงกรานต์แต่นำสัญลักษณ์ปีใหม่เมียนมามาใช้ในการประท้วง ขนมม่งล่งเยปอถูกนำมาปั้นเป็นรูปต่างๆเพื่อส่งสารการประท้วงไปยังนานาชาติ เมื่อวานนี้ผู้ประท้วงนำหม้อดอกไม้ที่ใช้ต้อนรับเทศกาลตาจานมาตกแต่งพร้อมป้ายสนับสนุนการประท้วงและร่วมเดินขบวน สัญลักษณ์ต่างๆถูกนำมาปรับใช้กับการประท้วงในเมียนมาที่เดินหน้ามากว่า 2 เดือน ตั้งแต่รัฐประหาร ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า 700 คน ถูกจับกุมมากกว่า 3,000 คน การปราบปรามผู้ประท้วงในพะโคก่อนช่วงสงกรานต์ทำให้มีผู้เสียชีวิต 82 คน นอกจากการปราบปรามซึ่งหน้า
ဒေါ်မီမီ အောင် အဖဦး အောင်တင်
กองทัพเมียนมา
ထိုသူ
ตัดสินประหารชีวิตผู้ประท้วง 4 คน
ခေမာ တီလန်းရှိ မြောက် ဥက္ကလာပ မြို့အောင် စန်းခေါ်
และประชาชน 19คน
ရာမူ တွလာအဖဦး လာဝ ဖနိုင် ခေါ် အကျဲ
ภายใต้ข้อหาปล้นและสังหารเจ้าหน้าที่
အဖဦးမိုး ဆွေ
โดยจะถูกดำเนินคดีในศาลทหาร
ဆို အဖဦးမိုး စိန်နဲ့
ไม่มีการอุทธรณ์หรือฎีกา
ဒေါ်မမ မြင့် အဖဦးဘ
อีกด้านมีรายงานการบังคับสูญหาย หรือการบุกสังหารประชาชนในที่พักอาศัยจำนวนมาก โฆษกข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ กล่าวถึงถ้อยแถลงของมิเชล บาชเลตแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ในเมียนมา ว่าอาจจะบานปลายสู่ความขัดแย้งแบบซีเรีย เรียกร้องให้ชาติสมาชิกมีมาตรการที่ชัดเจนเพื่อยับยั้งการปราบปรามประชาชนของกองทัพเมียนมา
The High Commissioner fears that the situation in Myanmar is heading towards a full-blown conflict. States must not allow the deadly mistakes of the past in Syria and elsewhere to be repeated.
จากประเทศแห่งอารยธรรมเก่าแก่แหล่งท่องเที่ยวของโลก หลังก้าวสู่สงครามกลางเมืองเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ซีเรียกลายเป็นรัฐล้มเหลว และสงครามที่ยังไม่จบสิ้น ผู้คนเกือบ 700,000 คนตายหรือสูญหาย คนครึ่งประเทศไร้ที่อยู่ กลายเป็นผู้พลัดถิ่นทั้งในและนอกประเทศ ราว 5.6 ล้านคนกลายเป็นผู้ลี้ภัยในต่างแดน ประชาชนซีเรียเผชิญวิกฤตด้านมนุษยธรรมอย่างรุนแรง ผู้เชี่ยวชาญการเมืองตะวันออกกลาง ประเมินว่าสถานการณ์ในซีเรียซับซ้อนกว่าเมียนมา จากสงครามกลางเมือง สู่สงครามตัวแทนในภูมิภาค ความขัดแย้งทางศาสนา และสงครามตัวแทนของมหาอำนาจที่เข้าไปซ้ำเติมความรุนแรง แม้สถานการณ์ในเมียนมาจะยังก้าวไปไม่ถึงวิกฤตซีเรีย แต่มีความน่ากังวลอย่างมาก
ในพม่าเองสถานการณ์ตอนนี้นะครับบวกกับ กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยมันก็มีพร้อมอยู่แล้วนะครับคล้ายกับกรณีของ ซีเรียที่มีหลายกลุ่มหลายฝ่าย นะครับและสิ่งที่น่าห่วงไปกว่านั้นก็คือว่า ถ้าสมมติว่าสถานการณ์มันพัฒนาไปจนถึงขั้นว่ามหาอำนาจเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะเข้ามาแทรกแซงหรืออาจจะโดยใช้ ติดอาวุธให้กับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะยิ่งทำให้สถานการณ์ในพม่าเนี่ยน่ากลัวมาก
ที่ผ่านมานอกจากการออกมาประณาม ผ่านแถลงการณ์และการเดินหน้า
In the case of Myanmar, we are going to take sanctions against
มาตรการคว่ำบาตร ของชาติตะวันตก
11%.
แต่การเรียกร้องของผู้แทนองค์การสหประชาชาติให้ประเทศต่างๆเดินหน้ามาตรการที่ชัดเจนกับรัฐบาลทหารเมียนมายังไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควร หลายฝ่ายประเมินว่าสถานการณ์ในเมียนมาจะไม่ขยายไปสู่วิกฤตอย่างในตะวันออกกลางเนื่องจากทรัพยากรและผลประโยชน์ในเมียนมาไม่เพียงพอ แต่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าในแง่ภูมิรัฐศาสตร์เมียนมายังถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของชาติมหาอำนาจ
เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของผลประโยชน์เนี่ย มันถามว่ามันมีมากพอที่จะให้มหาอำนาจกระโดดเข้ามาเล่นไหมนะครับเหมือนกับในตะวันออกกลางเนี่ยคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย มันก็สำคัญนะครับสำหรับมหาอำนาจที่จะ เข้ามา แย่งชิงผลประโยชน์กันในพื้นที่นี้อยู่แล้ว นะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเรามองในแง่ของ โครงการ เส้นทางสายใหม่ ของจีนนะครับ ที่ต้องการขยายอิทธิพลมาในแถบนี้ด้วยเนี่ย นะครับมองในมุมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยิ่งจะต้อง เข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นเพื่อสกัดกั้นอิทธิพลของจีนด้วยครับ
တိုး မြင့်ကိစ္စ များ မြန်မာနိုင်ငံ တဝန်း
ขณะเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญมองว่าบทบาทของอาเซียนและไทย
အာဆီယံ အသိုက်အဝန်း တည်ထောင်ရေးဆိုင်ရာ ကြိုးပမ်းဆောင်ရွက် မှုကိစ္စ
ยังมีความสำคัญอย่างยิ่ง
COVID-19 ကပ်ရောဂါ။
ต่อการป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายกลายเป็นสงครามตัวแทนในภูมิภาค ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน